เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเอ้ยช่วงนี้ก็ช่วงเศร้าๆหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเลเวลของเราเนี่ยมันตกมากๆเลยไม่ใช่เลเวลยอดวิวมันตกมากๆเลยก็ว่าได้นะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะผมหล่อไม่พอกันหรอหรือว่ากูเกรียนไม่พอวะ เออนั่นก็ไม่รู้นะคนดูนะครับหรือว่าคลิปกูไม่สนุกหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะครับผมคนดูลองคอมเมนต์บอกด้วยละกันซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะทำการมาเปรียบเทียบผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ KingPiece เนี่ยนะครับผม ก็คือผลมังกรเนี่ยเนาะเออคือแบบว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าโมเดลของใครเนี่ยจะเฟี้ยวกว่ากันและเอฟเฟกต์ของใครเนี่ยจะสวยกว่ากันเนี่ยนะครับผมโอเคอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยกันหรือว่าคนละไลค์ด้วยกันนะครับผมเออช่วงนี้วิวตกผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมโอเคก็ลืมกดไลค์ and subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ไปดูกันเลยครับผม
I guess I'm just a selfish ghost.
เอาเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านของผลมังกรของ Blox Fruits ก่อนเลยละกันนะครับ map Blox Fruits เนี่ยนะครับผมก็คือว่าผลมังกรเนี่ยเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆสดๆเลยเนาะก็คือเป็นอัปเดตสิบสามนี่นะครับผมมาพร้อมกับคริสต์มาสเนี่ยนะครับผมโอเคราคาของผลปีศาจเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อย Robux เองนะครับผมเออถือว่าเยอะมากๆเลยก็ว่าได้นี่นะครับผมเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อสดๆเนี่ยหรือว่าตังสดเนี่ยก็อยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น rate ราคาในตอนนี้เนาะก็สามารถไปซื้อกันได้เนาะไปหาซื้อกันได้เองโอเคนะครับผมประมาณนี้ของ Blox Fruits เนี่ยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวผลดีกว่านั่นเองนะครับผมว่าลักษณะ skill เป็นแบบไหนเองเนาะโอเคครับก็มีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมห้า skill นะครับผม Z X C แล้วก็ V แล้วก็ F เองเนาะโอเคนะครับผม skill F เนี่ยนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็น skill บินเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวเราลองบินให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับนี่บินธรรมดาเนาะ นี่เลยโอเค ผมชอบท่าบินของ Blox Fruits มากเลยนะ เนี่ยมันจะมีแบบคล้ายๆเส้นๆลมอ่ะคนดูเข้าใจปะเหมือนมันต้านลมอยู่อะไรประมาณนี้เนี่ยเออ โคตรเท่นะครับผมแล้วผมชอบปีกสีแดงที่สุดละมันเหมือนแวมไพร์เว้ยคนดูนะครับโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าภาพไม่ตรงเสียงผมขอโทษด้วยนะเออนะครับผมมันเกิดเป็น bug ของ Action หรือว่าโปรแกรมอ่านของผมเองนะครับโอเค skill Z นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะ skill การโจมตีนะครับผมนี่ skill การโจมตีเอฟเฟกต์นี้แบบสวยมากๆเลยนะครับอันนี้ของ Blox Fruits นะเออนะครับผมก็อยู่ในเกม Blox Fruits นี่แหละนะครับคือแบบ skill เอฟเฟกต์เขาเนี่ยสวยมากๆนะคนดูนะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับผมนี่จะเป็นการพ่นไฟวุบเออและแรงมากๆด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นสายผลกันตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าแรงจัดจ้าดโอเค cooldown ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับสำหรับ skill นี้เป็น skill หลักของ dragon หรือว่าผลมังกรเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเค อาชืบโอเค ผู้ใช้เนี่ยผมจำไม่ได้มั้ยนะว่าเป็นใครนะครับ อ๋อลืมไปนะครับผมผู้ใช้ก็คือไคโดนั่นเองเนาะเออตัวตำนานเลยนี่หว่าอาชืบนี่มาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองเลยเนี่ยนะครับผมเป็น skill X นะครับ skill X นี่เป็นการกำหมัดไฟไว้คนดูเพื่อที่จะกำทำตามแบบว่าคล้ายๆแบบพุ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟหายว่ะ ไหนลองดูดิฟืบอ๋อยังมีไฟติดอยู่ก็จะเป็น skill เหมือนกับจับคอ เอ็น พี ซี แล้วลากไปตามพื้นแล้วก็จะติดไฟด้วยนะครับผมไฟนี้สามารถทำ damage ได้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวดูเลย ฟึบอย่างนี้เดี๋ยวคุณดูดูนะ เนี่ยทำ damage นะครับผมเก้าสิบห้านะครับผมโอ้แรงมากแล้วก็ combo บึ้มแบบนี้นะครับ skill C นะครับผมกดค้างนี่เองนะครับผมเนี่ย อ่าจะเป็นการพ่นไฟนั่นเองนะครับ แบบชิวๆเลยชึบ นี่ skill Z ปึ๊บประมาณนี้ นะครับผมขออีกรอบได้ปะ ผมชอบมากอะ skill เนี้ย skill C ชึบ นี่ ประมาณนี้นะครับ damage แรงอยู่ ชึบ แล้วก็ skill C ไกลนะโอ้ยไม่ไกลขนาดนั้น นะครับผมพอดีพอดีนะ โอเคปุ่ม มาเดี๋ยวเรามาดู skill หลักเลยนะครับผมคนดูจะเห็นหลอดแดงๆนี้หรือว่าเป็นอาหลอดความโกรธนั่นเองนะครับผมหรือว่าระยะการแปลงร่างของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าหลอดเนี่ยมันลดใช่ไหมประมาณนี้เนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยคลายร่างกลายเป็นร่างเดิมหรือเป็นร่างแบบเนี้ย เราก็ต้องรอเต็มถึงจะแปลงร่างได้อีกรอบนึงนะครับโอเคแปลงร่างเลยครับกด skill V นะ ชึบอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ mastery นะครับ โอเคนี่ หลอดแดงๆก็จะเริ่มลดไปนะครับผมถามว่าหลอดมันลดเร็วหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับก็ถือว่าไม่เร็วนะ แต่เวลาเราใช้ skill เนี่ยเหมือนกับหลอดมันจะลดไปด้วยนะ อ่าเห็นปะคนดูจะสังเกตดีๆนะครับ หลอดมันจะลดเร็วขึ้นกว่าเดิมนี่เห็นปะ เออ skill ก็อลังการงานสร้างมากๆเลยเนาะ นี่เลยนะครับผม คือแบบโกงมากอ่ะบึ้มนี่ skill X ครับพ่นไฟสามอย่างสามอย่างเลยวะเหมือนกับแบบโกงเล็บนี่นะครับ โอเคพ่นไฟ แล้วก็ skill C รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกดค้างเหมือนเดิม อืมประมาณนี้จะเป็นการระเบิดรอบๆนะ แรงมาก skill นี้โอเคนะครับผม แล้วก็เราจะแปลงร่างอีกไม่ได้นะครับจนกว่ามันจะ full ถือว่าเต็มนั่นเองนะครับถึงจะแปลงร่างได้อีกรอบนะครับผมก็ถือว่า cooldown ค่อนข้างจะนานมากๆกว่าจะแปลงร่างได้เองโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นผลปีศาจของ Blox Fruits เนี่ยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวเราไปดูของ King Piece กันดีกว่านะครับว่าผลปีศาจจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าใครอยากดูเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นผลอะไรที่เปรียบเทียบกันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูของ Blox Fruits ไม่ใช่ดี King Piece กันดีกว่านะครับผม let's go เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ไอ ดี ของน้องเขานะครับผมขอบคุณด้านของ ไอ ดี เอฟ ซี ผมด้วยละกันนะครับโอ้โหซื้อเสื้อผมด้วยขอบคุณมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการมาดูเลยนะ skill ของผลปีศาจของ King Piece เนี่ยมี skill B V แล้วก็ C แล้วก็ X แล้วก็ Z นี่นะครับก็เราไม่สามารถกดได้นะ skill B ก็กดไม่ได้ skill V ก็กดไม่ได้ skill C กดไม่ได้ skill X ก็กดไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องแปลงร่างก่อนอันนี้คือข้อเสียของผลปีศาจของ King Piece นี่นะครับผมที่เหมือนกับแบบเราต้องแปลงร่างเท่านั้นถึงจะใช้ได้เว้ยอ่ะแปลงร่างครับปุ๊บแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้คือคือข้อเสียเปล่าวะ <laughs> โอ้ my god บั๊กครับผมคุณดูบั๊กบั๊กแป๊บแป๊บแป๊บบั๊กอืมขึ้นมาก่อนโอเคนะครับผมแต่ผมดูไปดูมาเนี่ยโมเดลของ King Piece เนี่ยรู้สึกว่าจะเท่กว่านะเอออันนี้คือผมเปรียบเทียบตรงๆเลยว่า King Piece มันไม่เหมือนปลาไหลเว้ยคุณดูเข้าใจไหมเออมันจะไม่ค่อยเหมือนปลาไหลขนาดนั้นนะแต่เวลาเงี้ยเออมันเหมือนปลาไหลอยู่ก็จริงนะครับแต่เวลาโมเดลเงี้ยเออคือมันเป็นมังกรที่แบบสมบูรณ์มากๆนะครับผมของ King Piece อันนี้ผมขอชมด้วยนะครับผมผมคิดว่าโมเดลของ Blox Fruits เนี่ยเออมันสู้ได้ไหมสู้ได้นะเขาเก่งแต่ว่าไม่รู้ว่าภาพเขาเหมือนไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบแต่เอาง่ายๆผมชอบโมเดลของ King Piece มากกว่านะครับของผลปีศาจนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมเอฟเฟกต์ของผลปีศาจเนาะเป็นไฟแบบนี้นะครับผมนี่คนดูเห็นปะเออไฟเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากๆเลยก็ว่าได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกเลยดีกว่าเฮ้ยไม่รู้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยอ๋อต้องแบบนี้เหรอโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันดีกว่านะครับผม skill X อ่าโอเค skill X เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนใหม่เหรอวะแป๊บแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว skill ผล King Piece เปลี่ยนใหม่หรือเปล่านี่เออผมรู้สึกว่าการบังคับเปลี่ยนไปนะ เนี่ย ไม่รู้อะ ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้ผมไม่เคย <laughs> ผมก็จำไม่ได้โอเคมาคนดูเดี๋ยวผมทำการกด skill X ดูนะครับ ชึบตรงนี้ปล่อยนะกด X แล้วก็ปล่อยเลย เดี๋ยวจะเป็นการแบบเหมือนกับเอาดาวตกอะไรไม่รู้ออกมานะ skill C ผม เป็นการตะโกนแบบนี้แต่ผมบอกก่อนเลยว่า King Peach โดน bug ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเขาเรียก buff หรืออะไรนะเขาเรียกลด damage อะเอาง่ายเลยเขาเรียกว่าอะไรอะ nerf เออ nerf ผลมังกรไปเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนนี่คือ skill C นี่คือ the god เลยคนดู ศัตรูเนี่ยอยู่ประมาณประมาณนี้มั้งก็โดนนะครับผมคือมันไกลมากๆเลยนะครับและฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะ easy และผมเนี่ยชอบมากๆด้วยนะครับ อืมอันนี้คือโดนแบบโดน nerf เยอะมากๆนะเนี่ยโอ้โห skill นี้จริงๆมันแรงมากนะคนดูโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill V กันดีกว่านะครับโอเค อันนี้ก็เหมือนกับแบบอ่าเหมือนปะวะ อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าพุ่งไปอืมกูตาย <laughs> กูตายเลยคนดู โอ้ผมบังคับไม่ค่อยเก่งว่ะของเนี่ยของ King Peach อะเออเนี่ยเนี่ยมัน bug หรือว่ายังไงไม่รู้อะ เออเนี่ยเนี่ยเป็น bug หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้โอเคอีกรอบนะครับผม skill C ปึ๊บอืมโอเค แล้วก็ skill V ชึบ อ่าประมาณนี้นะครับ skill B skill B เป็นการยิงนะ แบบนี้สาดไปตามเมาส์เราเลย อืม แรงอยู่พอสมควร แต่ก็ <laughs> เอฟเฟกต์กระจอกกว่าของ Blox Fruits นะอันนี้ผมพูดตรงๆเนาะ อืมถือว่าใครคอมเมนต์ก็แล้วแต่พี่ครับทำได้เปล่าวะแต่อันนี้คือผมมาเปรียบเทียบนะผมไม่ได้ว่าผมทำเป็นหรือไงนะครับอันนี้คือพี่มาเปรียบเทียบเนาะว่า skill ผลปีศาจมันเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็แตกต่างกันยังไงนะครับ แตกต่างอยู่นะแตกต่างมากด้วยนะครับ อันนี้ skill จิ้วแบบเนี้ยแต่ของ Blox Fruits จะเป็นจิ้วนี่ใช่ไหมคุณดูจิ้วแบบแรงๆเลยอะทีเดียวและแรงๆเลยนะครับผมจะไม่นานแบบนี้แล้วก็ skill V นะครับผม skill V อันนี้ก็คือแบบเป็นการพุ่งนี้ผมจำไม่ได้เออของ นั่นก็มีเนาะแต่ว่าจะเป็นเท้านี่นะครับผมเออแต่นี่ bug เยอะมากอ่ะเออผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเนี่ย bug อีกแล้วอ่ะคนดูโอเคโอเคนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกด like and subscribe ผมด้วยกันนะครับผมและอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะจ๊ะโอเคคลิปนี้อาจจะไม่เกรียนเท่าไหร่แต่ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าช่วงนี้วีผมตกมากๆเลยอาจจะเกรียนเยอะไม่พอถ้าอยากผมเกรียนกดไลค์มากันเยอะๆด้วยละกันโอเคคลิปหน้าใครอยากดูผลอะไรเปรียบเทียบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสอง map นี้เขาแข่งกันและมาแรงมากๆด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนละกันกูยังไม่ได้ดาบ X มัดเลยนะเดี๋ยวรอก่อนละกันเนาะบ๊ายบายผม see you ครับผม